โอ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเอิร์ธพิรพัฒน์ครับ
ผมมิกสาภาคครับ
อืม
อืม
อ่ะผมให้คุณเปิด
อ่ะผมเปิดใช่ไหม
เออ
อย่างแรกเลยคือเขาเป็นคนเก่ง เรียนเก่งร้องเพลงเก่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจคือเขากินเก่งมาก อืมกินทุกอย่าง
มันเป็น character นะ
character เหรอ
ไม่ใช่ผมชอบกิน
กินอะไรฮะ
เออ
กินพิซซ่าครับ
อืม
น่าขายไปอีกหนึ่ง
พี่เอิร์ธเนี่ยเขาเป็นคนที่ละเอียดกับทุกอย่างเลยอะโดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกของคนรอบข้างของเขาอะไรเงี้ย เวลาทำงานหนักๆเงี้ยเหนื่อยๆผมก็จะเงียบๆไปแล้วเขาจะถามว่าตุยเหรอตุยเหรอ
ตุย ตายเหรอ
ตายเหรอไม่ใช่ มันไม่ได้ตาย มันคือการอาการที่แบบว่าเอ้ยวันนี้เหนื่อยยมยมเหนื่อยๆอะไรเงี้ยพอเขาเห็นแบบ
ยมยม เออยมยม
detail เล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะ take action กลับมาแล้วก็จะแบบเฮ้ย
ยมยมภาษาเหนือ
มาเดี๋ยวเล่นตลกให้ดูหรือว่าแบบ
อ๋อ
เอากับข้าวเอาขนมอะไรที่เราชอบกินมาให้บ้าง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
เลยขอบคุณจริงกันครับหลายชิ้นเชียว
<laughs> ผมชอบตาพี่เอิร์ธ
ทำไมฮะ
ตาคุณเศร้าอ่ะ
อ้าว
ไม่แต่มันเป็นตาที่เศร้า แต่ว่าเวลาคุณยิ้มอะสว่าง
ตาโศกในตาโศก
มันทำให้โลกสดใส
อ่า
อ่า
สำหรับผมน่ะเหรอ
ขอบคุณครับเอาอย่าง
ยัง จะตาก็ได้จะปากก็ได้เพราะว่าปากของคุณแบบว่ามันได้รูปอะแล้วมีเสน่ห์เวลายิ้มเวลาแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยตาเขาแบบมันเหมือนมีน้ำอยู่ในตาตลอดเวลามันทำให้มองแล้วรู้สึกว่าคล้อยตามคล้อยตามเวลาเล่นเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยชอบไปหมด แต่จริงๆตาเขาคล้ายกันนะสองคนนี้
ก็ต้องเป็นผมเนี่ยแหละครับ เป็นคนที่ชอบกินกินทุกอย่างเลยโดยเฉพาะพิซซ่า
อืม อุ้ย
พิซซ่าเนี่ยเป็นของโปรดของผมเลยตอนเด็กอะตอนที่ผมอยู่ปีสองอะผมเคยแบบว่าโมโหหิวจัดผมสั่งพิซซ่ามาเลยสองถาด
กินคนเดียวหมดเลย
คนเดียวหมดเลยแบบสองถาดใหญ่
อืม
โอ้โหกินเก่งจริง
มา
หนึ่งสองสาม
มา
บาย
โอ้พี่เอิร์ธ โอเคดูหน้าคนชนะสีหน้าคนชนะ
มันไม่หมดเลยอ่ะ
ชอบกินพิซซ่าทั้งคู่
ใช่ครับผม
อืม สับปะรดอ้าว
สับปะรด
อ้าวเหมือนกัน
สับปะรดมันทำให้พิซซ่าอร่อยมากขึ้นแบบว่ามีความหวานมีความกลมกล่อมมากขึ้น
เออใช่ใช่ใช่ ใช่นี่
คิดเหมือน
ผมอะ
คิดเหมือนกัน
กัน
ชอบกินพิซซ่าทุกหน้าที่มีสับปะรดอยู่ในนั้น
หนึ่งสองสาม
น่ารัก
มือมิกจ้องจะเล่นแล้วอะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยเบอร์
<laughs>
หน้าฮาวาเอียนของ
ฮาวาย
เอาคุณ
คุณอะ
เอียน
ลอกผมอีกแล้วนะตะตะกี้ตะตะกี้ว่ะ
ใจ ใจตรงกันไง
ตะกี้จะตอบฮาวายเอียนแต่เดี๋ยวก่อนมิก
หึ
ผมมีพิซซ่าอีกหน้าหนึ่งที่ผมชอบมาก
อะไร
หน้าคุณ
<laughs> อุ้ย
เจาะอยู่นะเมื่อกี้
เจาะอารมณ์เจาะ
อุ่มเจาะ
น่าจะ
ผมรู้สึกว่าแป้ง homemade อะทุกๆการแบบทำ <laughs> ทุกๆการกระทำ
กระทำ กระท
ทุกๆการกระทำ
เหรอ ทุกๆการทำอะ
ำครับ
เหมือนจะร้องเพลง
มันแบบว่าใส่ใจพิถีพิถันในการปั้น
ใช่ แล้วที่สำคัญนะฮะ ใหญ่มากๆ สิบแปดนิ้ว
อืม
ใหญ่จุใจ
ที่สำคัญเขาทำสดใหม่ทุกวัน
ใช่แล้วจ้า
อื ม คู่เรากับพิซซ่า
ของมิกเหรอ น่าจะเป็น Snowman in Town
ทำไม
หน้า Snowman in Town เนี่ยเป็นหน้าใหม่ของ The Pizza Company น้องเขาน่ารักน่ารักมาก เป็นแบบว่า feel แบบ
นี่คุณกำลัง นี่คุณกำลังโชว์ว่าผมน่ารักเหรอนี่คุณกำลังโชว์ว่าผมน่ารักเหรอ
อุ้ยแต่
เปล่านะเปล่าเขามีความน่ารัก
เปล่านะ
มีความละมุนเพราะว่าเขาตกแต่งด้วยรอยยิ้ม
เรือตาโตเปล่านะ
อ่า
อืม
คนอย่างพี่เอิร์ธเนี่ยน่า
คนอย่างคุณ โอ้โห
โอ้
เริ่มแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เริ่มออกลายแล้ว เริ่มออกลายแล้ว
ของพี่เอิร์ธเหรอน่าจะเป็นซานต้ากิฟ
ยังไงฮะ
เพราะว่าซานต้ากิฟเนี่ยใจดีใจดี
ใจดีโฮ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 
อบอุ่น
ผมจะเติมหนวดเติมคิ้วเป็นสีขาวแล้วก็ใส่หมวกสีแดงแล้วก็ถือกระเป๋า
จริงๆแล้วแค่เป็นคุณก็พอแล้วนะ
เออ
เออ
สายหนักต้องมีโปรตีนถึง
อ่า
คาร์โบไฮเดรตถึงเพราะว่าผมชอบเนื้อสับต้องหนักๆเลย
ออกกำลังกาย อย่าเน้นแรงตกใจ
เดี๋ยว
อ๋อ ผมไม่ได้คิดอะไรเลยคุณ
อ๋อใจเป้วเลยเมื่อกี้
ที่สำคัญเนี่ยยังมีสเต็กแฮม
อ่า
แล้วก็ snow buffalo wing อ่าใหญ่
อ่า
อืม
จุใจเต็มจุใจ
ผมเนี่ยต้องสายหวาน
ทำไมฮะ
เหมาะกับผม
หวานมาก
หวาน
หวานแล้ว
หวานมาก
หวานอีก
เออ
กินข้าวต้องกินหวาน
เสียงเมื่อกี้คือหวานจริงเมื่อกี้
อืม
เหมือนกับที่เรากินพิซซ่าเสร็จแล้วก็ต้องกิน
ก็ต้องกิน
มิลเชคต่อ
อ่ามิลเชค
shake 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 เออมิลเชคเนี่ยอร่อยมากนะคุณเคยกินไหม
ครับผมเคยกิน
ซื้อพิซซ่าอย่าลืมซื้อมิลเชคด้วยนะ
ใช่แล้วครับ
อื ม
ผมให้คุณก่อนละกัน
เออผมให้คุณก่อนเหมือนกันนะ
กินเยอะๆ เหมือนที่คุณกินเดอะพิซซ่าคอมพานีกินเยอะๆ
อ่า
เออเพราะว่า
อ๋อ
เออ
มีใหญ่จุใจ สิบแปด นิ้ว มีมิลเชคอีก กินข้าวต้องกิน อ่
หวาน
น่
า
ของคุณเนี่ยผมให้คำว่าโปรตีนถึง
ะ
โปรตีนถึง
อ่าเพราะคุณเนี่ยเหมาะกับหน้าซันตากิฟ
อ่า
เหมาะกับการที่มีโปรตีนกินโปรตีนเยอะๆเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย
อ่า อ่า โฮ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  ครับ พวกผมสองคนก็ดีใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้เป็น brand ambassador แล้วก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกับ The Pizza Company ด้วยนะครับ
รู้สึกดีใจมากเพราะว่า
ใช่
เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถแบบว่า
เฮ้ยชอบท่า
สร้างสีสัน
ช่วย ใช่สร้างสีสันให้กับทางแบรนด์นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาชมประสบการณ์นะครับสุด
อืม
Exclusive กับ The Pizza Company นะครับพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะ
อืมพี่เอิร์ธ
ตั้งใจทำงานหนักมากๆนะครับก็ขอให้
หล่อมาก
The Pizza Company นะครับคนแน่นเต็มร้านทุกวันเลยครับผม
ใช่แล้วครับ สำหรับคริสต์มาสนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับอยากให้แฟนคลับนะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับกับ The Pizza Company นะครับทั้งหน้าใหม่ทั้งความจุใจ
ขอฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมนี่ชุดที่พวกเราทั้งสองคนกำลังใส่อยู่อืม
ครับ อ๋อ
เป็นนะครับชุดของ The Pizza Company collab กับ Painkiller ก็เป็นคอลเลกชัน New York in Christmas Time นะครับผม
ใช่แล้วครับฝากด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อืม Merry Christmas นะครับ
อย่าลืมไปเจอกันที่ร้าน The Pizza Company ทุกสาขานะครับแล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะครับ
ไปแล้วนะครับ The Pizza Company ทุกสาขานะครับ
โอ้
ไปแล้ว
โห
ไปยัง
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะ วันนี้โรสก็จะมาเมาท์โมเมนต์เอิร์ธมิกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาพูดถึง ความเป็น brand ambassador คู่ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ กับแบรนด์ The Pizza Company นั่นเอง อย่างเมื่อสักครู่ที่โรสดูไปก็จะเป็นคลิป Exclusive Interview นะคะของพี่เอิร์ธน้องมิกนั่นเอง จะได้เห็นเป็นภาพในระหว่างที่เขาแบบถ่าย photoshoot กันด้วย แล้วก็มีคำถามน่ารักน่ารักเออให้เราได้ดูกันด้วยนะคะ ก็คือน่ารักด้วยพี่เอิร์ธน้องมิกคือพูดเก่งมากๆเลยนะ พูดเก่งขึ้นเยอะมากๆ และอีกอย่างนึงก็คือขายเก่งมากๆ ขายเก่งแบบ คือรู้ว่าขายแต่รู้สึกว่าธรรมชาติ <laughs> จริงๆนะรู้สึกแบบไม่ได้ยัดเยียดดูดูน่ารักอะดูแล้วแบบเออมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เออสำหรับคลิปที่ดูเมื่อสักครู่ก็คือน่ารักมากๆจริงๆนะคำหนึ่งที่ให้กับเอิร์ธมิกก็คือหวาน หวานสมกับเสียงที่พี่เอิร์ธพูดเลยว่าหวานจริง
หวานมาก
ๆ แล้วแบบ น่ารักไปหมดอะเออ แล้วก็แบบไม่รู้ว่าทำไมนั่งใกล้กันขนาดนั้น <laughs> น้องมิกคือเหมือนจะพิงพี่เอิร์ธแล้วนะ แล้วก็มองหน้ากันเก่ง มองตากันเก่ง อืม พิซซ่าคือหวานไปเลยแหละ พิซซ่าคือหวานไปเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยเขาได้เปิดตัวเป็น brand ambassador คู่กันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วเนาะ เราได้ไปอ่านมาอยู่เหมือนกัน เหมือนเขาบอกว่าที่เลือกเอิร์ธมิกมาเป็น brand ambassador เนี่ย เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขามีบุคลิกที่สดใสอะไรประมาณนั้นอะเราก็ว่าเออใช่จริงพี่เอิร์ธน้องมิกคือมีบุคลิกที่สดใสแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะ แล้วให้ ให้ feel ได้ทั้งแบบ ไปกินกับครอบครัว แล้วก็ให้ feel ได้ทั้งแบบไปกินกับเพื่อนด้วยนะ เพราะเรารู้สึกว่าพิซซ่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องกินหลายๆคนนะต้องกินกับครอบครัวหรือว่ากินกับเพื่อน ซึ่งพี่เอิร์ธน้องมิกให้ความรู้สึกทั้งสองแบบอ่ะ อันนี้คือความรู้สึกของโรส ก็คือพี่เอิร์ธน้องมิกอะเขาอยู่ด้วยกันเลยมีแบบเรารู้สึกว่ามีความเป็นครอบครัว มีความเป็น family มากๆ แต่ในเวลาเดียวกันก็มีความเป็นแบบให้ feel แบบเหมือนเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ เออ เพื่อนใจ <laughs> อ้าวชมอีกแล้ว อ่ะ ประมาณนั้น โรสก็คิดว่าประมาณนั้นเลย คิดว่าเออ เหมาะมากที่เอาพี่เอิร์ธน้องมิกมาเป็น brand ambassador และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องมิกก็คือปลื้มพิซซ่ามาก love พิซซ่าชอบกินพิซซ่ามากๆเลยนะคะ อ่ะ ก็เป็นประมาณนั้น แล้วก็อย่างที่เรารอคอยกันก็คือวันที่ สิบสาม ธันวาคมเนาะ เรากำลังรอว่า เสื้อสเวตเตอร์ที่ทาง The Pizza Company เขา collab กับ Painkiller กำลังจะออกจำหน่ายตามร้าน The Pizza Company เนี่ยก็คือวันที่ สิบสาม ก็รอคอยกัน ปรากฏว่าก่อนที่จะถึงวันที่ สิบสาม นะคะ ก็ได้มีกิจกรรมหนึ่งขึ้น ก็คือกิจกรรมของ Top Spender นั่นเองนะคะ ก็คือหาผู้ที่มียอดซื้อสูงสุดนั่นเอง ซึ่ง กิจกรรมนี้เป็นอะไรที่ฟ้าแลบมากทุกคน มาเร็วเค็มเร็วไม่รู้จะพูดยังไงมาเร็วมากๆ ประกาศกิจกรรมก็คือวันที่หกธันวาเนาะก็คือแบบแจ้งให้เรารู้ว่าเออจะมีกิจกรรมนี้นะคะ ทุกคนเตรียมตัวเตรียมตังเตรียมใจให้พร้อมอ่ะวันต่อมาก็คือวันที่เจ็ดธันวาเริ่มเลยนะคะเอ่อเริ่มแบบว่าให้มาสั่งซื้อ gift voucher ของ The Pizza Company นั่นเอง โดยเขามีระยะเวลาในการสั่งซื้อก็คือวันที่เจ็ดธันวาช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นแค่สามชั่วโมงเท่านั้น โรสไม่เคยเจอเหมือนกันนะที่แบบ Top Spender ที่แบบเร็วขนาดนี้อ่ะปกติส่วนใหญ่เขาจะให้ซื้อสะสมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยประมาณเดือนนึงหรือว่าหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้น แต่ก็จะใช้ระยะเวลาในช่วงหนึ่ง แต่ของ The Pizza Company คือเร็วมากฟ้าแลบมากให้เวลาสามชั่วโมงนะคะ ใครจะซื้อไม่ต้องคิดมากซื้อเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่ง เขาเอาทั้งหมด สี่สิบ อันดับนะคะสำหรับ Top Spender เอาทั้งหมด สี่สิบ อันดับ โดยอันดับ หนึ่งถึงแปด สิทธิพิเศษคือน่าสนใจมากๆ อยากได้มากๆ หนึ่งถึงแปด จะได้สิทธิ์ที่อ่ะมาเจอเอิร์ธมิกแล้วใช่ไหม นอกจากมาเจอแล้วได้ร่วมกินพิซซ่าที่ทำแล้วก็เสิร์ฟโดยพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ แล้วก็จะได้เป็นสเวตเตอร์ตัวที่เขาโปรโมทนั่นแหละ ตัวที่เขา collab กับเอ่อ Painkiller นั่นแหละค่ะ เป็นตัวสีเขียวพร้อมลายเซ็น แล้วก็ได้ photocard พร้อมลายเซ็นด้วย จุกๆไปเลยสำหรับสิทธิพิเศษของ หนึ่งถึงแปด นะคะอ่ะซึ่งนอกจากนี้อันดับ หนึ่งถึงแปด พาผู้ติดตามไปได้ด้วยคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทั้งหมด สิบหก ผู้โชคดีนะคะ สิบหก ท่านผู้โชคดี และหลังจากนั้นอันดับ เก้าถึงสี่สิบ เนี่ยก็จะได้สิทธิ์เป็นเหมือนกับได้ได้เข้าร่วมงานนะคะ ได้เจอพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะเป็นประมาณนั้นไป ก็พูดเลยว่าดูเดือด <laughs> ยอดสูง ลิบลิ่ว ยอดสูงมากๆแสนแตกค่ะทุกคน เออพิซซื้อพิซซ่าทีซื้อกันเป็นแสน แม่เจ้า mass ไม่ไหวสำหรับเอิร์ธมิกก่อนหน้านี้สำหรับ Top Spender ถ้ารถ เท่าที่โรสเห็นนะ ก็ไม่ได้สูงขนาดนี้นะ ของพี่เอิร์ธน้องมิกอะจะประมาณไม่เกินห้าหมื่นหรือเปล่าที่ที่โรสถ้าโรสจำไม่ผิดโรสคิดว่าไม่เกินห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเอาอันดับที่เขาเอาเนี่ยก็จะประมาณสามหมื่นสองหมื่นนี่ก็น่าจะอยู่น่าจะพออยู่ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เอ่อไม่ได้ mass เท่าตอนนี้ อันนี้พูดตรงๆเลย ช่วงนั้นคือไม่ได้ mass เท่าตอนนี้ ตอนนี้คือพี่เอิร์ธน้องมิกคือ mass มาก บอกก่อนยอดแปดอันดับอันดับหนึ่งนะคะ ที่เขาประกาศมาแล้วก็คือเขาประกาศรางวัลชัวร์ๆแน่นอนก็คือวันที่แปดตอนสี่โมงเย็นนะคะ วันที่แปดธันวาคม ซึ่งคนที่ได้ยอดสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแส สามหมื่นเก้าพัน บาท สูงมาก อันดับสอง สามก็อยู่ใน อ่า เลนส์แสนเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันดับแปดนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ก็คือ หนึ่งแสน แล้วก็จบที่ ห้าหมื่น สูง สูงมากจริงๆ โอ้โห ไม่คิดว่ายอดจะขนาดนี้นะทุกคน เห็นแล้วถึงความแมสของพี่เอิร์ทน้องมิกนะคะ ซึ่ง แต่ที่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่ง ก็คืออันดับที่เขากำหนดไว้ตอนแรกก็คือถึง สี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าพอเอ่อสิ้นสุดเสร็จสิ้นแล้วอ่ะ อันดับมันได้แค่ สามสิบสอง อันดับนะคะ ได้ที่ สามสิบสอง อันดับ น่าเสียดายมากๆเลยนะ ขาดอีกตั้ง แปด อันดับ ซึ่งโรสคิดว่า จริงๆมันน่าจะได้เต็ม จริงๆนะ มันน่าจะได้เต็มกว่านี้ เพราะว่า Gift Voucher มันมูลค่าใบละ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคน มูลค่าใบละ หนึ่งพัน บาท คือเราจะซื้อกี่ใบก็ได้ แล้วก็คนที่ซื้อมากที่สุดเนี่ยก็จะได้เออรันอันดับ Top Spender มาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาประกาศรอบสุดท้าย เขาจะแจ้งยอดสุดท้ายนะคะ ของวันที่เขาให้ซื้อก็คือตอน สี่โมงเย็นนะคะ แจ้งยอด แต่เขาแจ้งยอดแค่ หนึ่งถึงแปด ตอนนั้นอะยอดอันดับหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสน แล้วก็ยอดอันดับแปดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต่ว่ายอดรันลงไปจากนั้นอะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เออ มัน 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 มันเลยทำให้ยอดมันสูงไง อาจจะมีหลายคนแบบตกใจ แล้วก็แบบเออ ไม่กล้าสู้อะไรเงี้ย ไม่กล้าสู้ ก็เลยไม่ได้มาสั่งจอง ไม่ได้มาสั่งซื้อ Exclusive Gift Voucher อันนี้นะคะ โรสคิดว่าน่าจะแจ้งทั้งหมดนะ <laughs> รอบสุดท้ายอะควรจะแจ้งถึง สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายังขาดอีกกี่อันดับก็แจ้งไปเลยว่าเออตอนนี้ยังขาดอยู่นะ ใครที่สนใจรีบซื้อเลยชั่วโมงนี้ชั่วโมงสุดท้ายแล้ว ก็จะได้ครบอันดับเต็มทั้ง สี่สิบ อันดับไป อันนี้ความความคิดเห็นส่วนตัวโรสนะ โรสคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย ยอดมันก็อาจจะได้สูงขึ้นไปอีกก็ได้อะไร อะไรประมาณนี้นะโรส โรสคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แต่สุดท้ายตอนนี้ก็คือจบที่อันดับมีทั้งหมด สามสิบแปด อันดับ เอ้ย สามสิบสอง โทษทีค่ะ มีทั้งหมด สามสิบสอง อันดับนั่นเองนะคะ โรสไม่ได้ซื้อ <laughs> ทุกคนโรสเห็นยอดเราก็ไม่ไหวแล้ว ตอนแรกอะโรสตั้งใจ โรสมีงบหมื่นเดียว เอาตรง มีงบหมื่นเดียว แล้วก็มองกับเพื่อน ถามเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าเออ ยังไม่ ยังไม่อยากใช้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ย โรสก็เลยแบบว่าเออ ถ้างั้นเราน่าจะสู้ไม่ได้แล้วแหละ เพราะโรสคิดว่าหมื่นหนึ่งสองหมื่นเนี้ยน่าจะไม่อยู่ จริงๆ คิดนะ คิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่ คิดว่าน่าจะแบบเออสามหมื่นขึ้นไปก็อาจจะอาจจะมีสิทธิ์อะไรอย่างนี้ เออถ้าหารกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมาเห็นเพื่อนแจ้เพื่อนก็ส่งมาให้ดู แกตอนนี้ยอดเจ็ดหมื่นแล้วนะ โรสก็แบบโอ้เจ็ดหมื่นไม่สู้แล้วแหละ สู้ไม่ไหวแล้วแหละ ซึ่งโรสคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดเหมือนโรสที่แบบว่าเออสู้ไม่ไหวแล้วยอดสูงขนาดนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อ gift voucher ไปอะไรอย่างเงี้ย อืมนั่นแหละแค่อยากให้เขาแจ้งนิดนึงว่าแบบเอ้ยตอนนี้ยังไม่ครบสี่สิบอันดับนะทุกคน ทุกคนยังมีสิทธิ์ที่จะได้มาเจอพี่เอิร์ธน้องมิกนะ จะได้แบบเออมีคนแบบว่าเออลองซื้อดูอะไรประมาณนั้น อันนี้อันนี้คิดคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ใดๆคือ แมส <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร แมสหมดแล้วค่ะทุกคน พี่เอิร์ทน้องมิกคือแบบว่า โอ้โห ยอดสูงขนาดนี้ สุดยอด พี่เอิร์ธเข้ามาดูอ่ะ พี่เอิร์ธยังแบบ quote tweet เลยยังบอกตกใจเลย เออ อย่าว่าแต่พี่เอิร์ธตกใจหนูก็ตกใจกับพี่ขา <laughs> ตกใจมากจริงๆ แต่ก็คือ ใดๆก็คือยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะคะ ทุกอันดับที่จะได้ไปเจอพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ยินดีกับทุกคนเลย ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ <laughs> คิดว่าเขาคงได้เก็บภาพบรรยากาศในวันงานมาให้เราดูกันนั่นแหละค่ะ ก็งานนี้ก็คือจะจัดวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ ก็คือเป็นวันเดียวกับที่เขาปล่อยเสื้อออกมาให้เราได้ซื้อกันนั่นแหละ จัดที่สยามพารากอนมั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ เออ เป็นประมาณนั้น แต่ว่าคงไม่ได้ไปตามหน้างานนะทุกคน เออ ช่วงนี้ก็เป็นโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ย โรสก็ว่าอัน อันตรายอยู่เหมือนกัน เราก็ติดตามได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีไลฟ์สดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรารอดูไลฟ์สดเอาแล้วกัน คิดว่าในไลฟ์สดที่เกิดขึ้น หมายถึงว่าในงานที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็อาจจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่เอิร์ธน้องมิกอีกแน่ๆเลย เดี๋ยวโรสจะรอดูผ่านไลน์แล้วกันนะคะ อือโอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย